Oh man,
สวัสดี ครับสวัสดี
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ชาวเกมเมอร์ทุกคน กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้วนั่นเองวันนี้พี่มีกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนต้องชอบแน่นอนนะผมซึ่งกิจกรรมนี้มาเกี่ยวกับ
Starving.
แบบ มาเฟียนิดนึงนะผมก็คือ ชุดยากุซ่านั่นเองนะผมซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้ว หรือว่าน้องคนไหนที่แบบว่า เพิ่งเคยเล่นอาจจะไม่รู้จักนะผมซึ่งชุดนี้นะผมพี่ขอบอกว่า มันเท่จริงๆนะผมคือเอาไปใส่กับอะไรก็เท่โดยเฉพาะกางเกงของมันนะผมกางเกงของมันจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ช่วยกัน กดไลค์กด sub กดติดตาม คนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคก่อนไปดูก็
Starving.
พี่ขออนุญาตไปรับเพชรนิดนึงนะผมวันนี้ก็ อีก135เพชรนั่นเองโอเคไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมเข้ามาปุ๊บอยู่ทางด้านของนี่เลยนะผม ตู้ที่2ก็คือกางเกงยากุซ่าขาวนั่นเองนะผมนี้มาในแมป สีใหม่นะผมมาดูแบบไม่ชัด มันต้องดูแบบนี้อันนี้นี่ นะผมก็ เท่นะดูดิ คือรายละเอียดตรงเนี้ย พี่อย่างชอบเลยพี่เห็นแวบแรกคือแบบ มันต้องมีปะ ของมันต้องมีอะครับน้องๆ ดูนะ แต่ว่าแบบเก่าก็เท่นะผมแบบเก่าก็นี่นะผมซึ่งพี่ก็มีแล้วนั่นเอง ก็หน้าตาประมาณนี้นะผม
Okay.
คือ ผู้หญิงก็เท่นะ แต่ว่าให้ดีคืออยากได้อันใหม่อ่ะ อันใหม่คือจบเลยนะถ้าได้เนี่ยคือแบบ มันเท่จริงๆนะผมไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าภายในตู้จะมีอะไรกันบ้าง1เสื้อของยากุซ่านะผมแบบเก่านั่นเองแล้วก็2กางเกงแบบเก่านะผมแล้วก็3จะเป็นทางด้านของผู้หญิงเสื้อ4ก็ กางเกงของผู้หญิงนะผมแล้วก็จะมีครบเซตให้ด้วยนะผมอุ้ยมีครบเซตให้ด้วยว่ะ มีทั้งเซตหญิงแล้วก็เซตชายนะผมซึ่ง โทเค็นภายในตู้ก็จะมี1โทเค็นกับ2โทเค็นและก็ที่เพิ่มมาก็จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองมี1 2 3 3กล่องนะ
Okay.
ถ้าไม่ล็อกพี่ว่าน่าจะออกกางเกงพวกนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สมมติน้องคนไหนแบบว่าได้เกลือจริงๆได้โทเค็นผมก็สามารถนำโทเค็นมาแลกได้นะผมในการแลกกางเกงยากุซ่าสีขาวนั่นเองผมใช้100โทเค็นแล้วก็ ผู้หญิงใช้90โทเค็นผมแล้วก็ชุด
Okay.
แบบเก่าผมใช้75ชุดแบบเก่าผู้หญิงใช้60นะผมหรือว่าน้องคนไหนแบบว่า ชอบแบบกางเกงนะผมก็35โทเค็นนะผมเนี่ยอันนี้ก็ผู้ชายพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะเท่านะประมาณ35หรือว่า40นี่แหละ โอเคปะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเดี๋ยวพี่จะ ไปสุ่มให้ดูนะผมครั้งแรก ใช้ เฮ้ย1ครั้งใช้15เพชรส่วน5ครั้งใช้75เพชรนั่นเองไปครับผมขออนุญาตไล่เกลือนิดนึง โอเค ไปอีกทีนึง โอเคครับผมมา อยู่นี่ รอบแรก จัดไปครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึง โอ้โห ก็ดูเอานะผมเฮ้ย เฮ้ยมันเกินไปปะเฮ้ย ไปครับผมรอบที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่สองโทเค็นเลยเหรอเฮ้ย รอบละสองโทเค็นนะจริงอะ พี่จัดให้อีกครั้งนะถ้าออก skin รัวๆคือ พอนะ คือมันยากมากเลยคือแบบ100โทเค็นนะ เฮ้ยได้เสื้อมาว่ะเฮ้ยได้เสื้อมาว่ะ เฮ้ยเยสเฮ้ยคุ้มว่ะได้เสื้อนะ เฮ้ยได้เสื้อก็อย่างคุ้มนะครับน้องๆ10โทเค็นนะตอนนี้พี่มี10โอ้โหขั้นต่ำก็25โอ้โห20ขั้นต่ำ เกินไปปะเฮ้ยดีๆ ก็พิจารณากันเอาเองนะผมสำหรับน้องคนไหนที่ว่าอยากจะสุ่มนะคือถามว่ามีสิทธิ์ออกชุดพวกนี้ไหมมีนะผมคือพี่ได้ เสื้อ แต่ว่าชิ้นอื่นไม่รู้นะ ชิ้นอื่นพี่ไม่การันตีให้หรอกแต่ว่า มากที่สุดก็คือเนี่ยไอ้พวกกล่อง skin เนี่ยออกบ่อยสุด <laughs> ออกโคตรบ่อยนะ ก็ดูเอาเองนะว่า คุ้มหรือเปล่าสำหรับ กางเกงยากุซ่าสีขาวนะผมใช้100โทเค็นในการแลกครับผม รอบหนึ่งก็ออกประมาณ2อ่ะมากสุดก็3 ชิด ออก3โทเค็นนะเว้ย เยอะนะ หมายถึงไอเนี้ยเยอะนะ <laughs> ไอเนี้ยมันใช้เยอะนะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
<laughs> โอเคครับผมก็น้องคน ไหนที่ว่า
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
งบน้อยมีงบจำกัดพี่ก็ไม่แนะนำนะผมสำหรับ
I'm starving.
กางเกงยากุซ่าสีขาวนะแต่ว่าถ้าน้องคนไหนแบบว่าดวงดีจริงๆอาจจะ ได้สีดำก็ได้นะ สีดำก็เท่นะ
Okay.
ดูดิ เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูสมมติน้องมีสักทองอยู่แล้วนะสมมตินะ อันนี้พี่ก็ไม่ได้โหลดต้องขอไปด้วย โย อยู่ไหนวะแป๊บนึง เลยแล้วปะอ๋อนี่ไง อยู่นี่นะผมนี่หน้าตาก็ประมาณนี้
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ว่า อย่างเท่จริงๆไม่ใส่เสื้อด้วยดิ มา
Oh man,
นี่นะผมพอ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ใส่ครบเซตก็ หน้าตาประมาณ นี้นะผมนี่
I'm starving.
เอ้ยอย่างตึง คือถามว่าพี่คุ้มไหมกิจกรรมนี้พี่คุ้มนะพี่ได้เสื้อนะ เสื้อนี่คุ้มจัดเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับกิจกรรมวันนี้โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม
Oh man,
สำหรับกิจกรรม
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
วันนี้ น้องคนไหนเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกี่เพชรหมดกันไม่เท่าไหร่แต่ที่สำคัญคือได้อะไรกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงพี่หน่อยละกันนะผมสำหรับพี่ก็ได้เสื้อยากุซ่ามาตัวหนึ่ง
I'm starving. Oh man,
สุ่มประมาณ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
3 รอบปะ 3หรือว่า 2 นี่แหละ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกัน
Starving. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
สำหรับ วันนี้ I say goodbye สวัสดีครับผม
I'm starving.